Advantage โฟร์ นะคะ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงร่างกายสุภาพสตรีให้สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า Advantage โฟร์ เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็ช่วยเราได้อย่างไรบ้างนะคะ สารสกัดตัวแรกนะคะ เป็นสารสกัดที่มาจากโปรตีนถั่วเหลืองที่เรียกว่าซอยโปรตีนนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะให้ไฟโตเอสโตรเจนเป็นเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิงตามธรรมชาตินั่นเอง เขาจะช่วยนะคะในเรื่องของหน้าอกผู้หญิงนะคะ จะมีหน้าอกเนี่ยอวบอิ่มฟูนะคะ แม้แต่ผู้หญิงที่หน้าอกหย่อนคล้อยไปแล้ว ก็จะสามารถกลับมามีหน้าอกที่อวบอิ่มขึ้นมาได้นะคะ ช่วยในเรื่องของเอ่อลดการบีบตัวของมดลูกในขณะที่มีประจำเดือนนะคะ ช่วยให้ประจำเดือนไหลออกมาเป็นปกตินะคะ แล้วก็ลดอาการปวดท้องระหว่างมีประจำเดือนด้วยนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างมวลกระดูกนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของนะคะ ปรับอารมณ์แปรปรวนนะคะ ช่วยในเรื่องของลดอาการร้อนวูบวาบของผู้หญิงใกล้วัยทองนั่นเอง สารสกัดตัวที่สองนะคะ ก็คือโสมตังกุยนะคะ โสมตังกุยหรือโสมหญิงนั่นเอง โสมหญิงนี้นะคะ เขามีวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งช่วยในเรื่องของความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดทั่วตัวเป็นปกตินะคะ ทำให้เม็ดเลือดแดงพาออกซิเจน แล้วก็พาสารอาหารไปยังเนื้อเยื่อ แล้วก็ไปยังอวัยวะต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยลดอาการผมร่วงได้ด้วยค่ะนะคะ คนเราเนี่ยเมื่อเกิดความเครียดมากๆนะคะ มาพร้อมกับอาการผมร่วงนะคะ เขาจะช่วยพา สารอาหารแล้วก็ออกซิเจนไปยังรากผมนะคะ บำรุงรากผมทำให้ผมเนี่ยลดอาการผมร่วงลงได้นะคะ โสมหญิงหรือโสมตังกุยนี้นะคะ ยังช่วยเ, เปลี่ยนฮอร์โมนเพศชายให้เป็นฮอร์โมนเพศหญิงด้วยนะคะ ดังนั้นจึงช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานของไฟโตเอสโตรเจนที่เรากล่าวไปเมื่อตอนแรกแล้วด้วยค่ะ สารสกัดตัวที่สามนะคะ เบต้ากลูแคนนะคะ เป็นสารสกัดจากยีสต์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานให้ร่างกายได้ดีที่สุดในโลกในขณะนี้นะคะ คนเรานะคะ ถ้าภูมิต้านทานผิดปกติ หรือที่เราเรียกกันว่าภูมิเพี้ยน เขาก็จะจำอวัยวะเนื้อเยื่อร่างกายของเราไม่ได้ เขาจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาทำลายเนื้อเยื่อทั่วร่างกายนะคะ อย่างที่เราเรียกว่าโรค เอส แอล อี นะคะ หรือถ้าเขาไปทำลายที่ไตนะคะ ก็จะทำให้เกิดไตวาย ทำลายที่ผิวหนัง ก็ทำให้เกิดโรคสะเก็ดเงินนะคะ เบต้ากลูแคนนี้นะคะ จะช่วยปรับภูมิต้านทานของร่างกายเราให้เป็นปกติ ก็เหมือนกับว่าช่วยป้องกันเราจากโรคเหล่านี้นั่นเอง สารสกัดตัวที่สี่นะคะ แอลกลูตาไทโอน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยตับในการขจัดสารพิษและโลหะหนัก จึงจัดว่าเป็นสารที่ช่วยดีท็อกสารพิษออกจากร่างกายนะคะ สารสกัดตัวที่ห้านะคะ เป็นสารสกัดจาก pine bark สนฝรั่งเศสนะคะ เขาจะให้สารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่า โอ พี ซี นะคะ จัดเป็น super antioxidant ซึ่งมีความแรงกว่าวิตามินซีถึง ห้าสิบ เท่า และยังช่วยทำงานร่วมกับวิตามินซีทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ ผิวเด้งกระชับด้วยค่ะ สารสกัดตัวที่หกนะคะ alpha lipoic acid จัดเป็น metabolic antioxidant ซึ่งช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมัน แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือด และยังช่วยลดอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในระหว่างเราออกกำลังกายด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกลูตาไทโอนในการช่วยขจัดสารพิษออกจากตับด้วยค่ะ จะเห็นว่า Advantage โฟร์ นะคะ ช่วยบำรุงร่างกายสุภาพสตรีในทั้งสี่ด้าน ด้านแรกก็ได้แก่ช่วยทำให้ผิวพรรณหน้าตา เปล่งปลั่งสดใสมีเลือดฝาดมีน้ำมีนวลนะคะ ด้านที่สองนะคะ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ช่วยขจัดเซลล์มะเร็ง ช่วยป้องกันเชื้อโรค ด้านที่สามนะคะ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ลดอาการเครียดและอาการต่างๆของสตรีวัยทอง ช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกตินะคะ แล้วก็ลดอาการปวดท้องของสตรีระหว่างมีประจำเดือนนั่นเอง ด้านที่สี่นะคะ ช่วยเพิ่มความกระชับนะคะ ช่วยให้ผนังช่องคลอดมีความกระชับ ช่วยกระชับหูรูดปัสสาวะ ช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในช่องคลอด และก็ช่วยหน้าอกให้อวบอิ่มฟูเป็นธรรมชาติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นสุดยอดความต้องการของผู้หญิงเราทุกๆคน